ช่วงเช้าของวันนี้ทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สาม กองกำลังผาเมือง เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุแนวชายแดนไทยเมียนมา ที่บริเวณเขตรอยต่อระหว่างบ้านนามาอื้นกิ่วลม ตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ ทหารพรานของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาค สาม และทหารม้าเคลื่อนที่เร็ว กองกำลังผาเมือง ได้ออกลาดตระเวนในพื้นที่ดังกล่าวก่อนตรวจพบขบวนการขนยาเสพติดหลายคนที่เดินลัดเลาะมาตามแนวชายแดน และเกิดการยิงปะทะกันนานประมาณ ห้า นาที หลังสิ้นสุดเสียงปืนซึ่งเป็นช่วงเวลาพลบค่ำ เจ้าหน้าที่จึงได้วางกำลังคุมเข้มรอบพื้นที่ปะทะ รอจนฟ้าสว่างจึงระดมกำลังเข้าตรวจสอบในพื้นที่ และพบว่ามีรอยเลือด คาดว่าเป็นของฝ่ายตรงข้ามที่ได้รับบาดเจ็บหลายคน จากการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่โดยในเบื้องต้นสามารถตรวจยึดของกลางเป็นไอซ์ได้ เจ็ด เป้ น้ำหนักรวม เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม ขวดน้ำดัดแปลงเป็นที่สูบยาเสพติด และอาวุธปืนอีกหนึ่งกระบอก พร้อมกับลูกกระสุนอีกจำนวนหนึ่ง โดยของกลางทั้งหมด เจ้าหน้าที่นำส่งสถานีตำรวจภูธรแม่อาย เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป